เคล็ดลับหน้าเด็กของผมก็คือการนอนครับ การนอนช่วยผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะครับ แต่ก็ต้องเป็นการนอนที่หลับสนิทจริง ๆ ด้วย สารสกัดจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการนอน ได้แก่ L-theanine ที่ช่วยบรรเทาความเครียด ลดการสะดุ้งตื่นในระหว่างคืน L-glutamine กระตุ้นการหลั่ง growth hormone ให้ร่างกายนำโปรตีนไปซ่อมแซมขณะที่นอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟาร์มากาบาช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองทำให้เราหลับสนิทได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากดอกคาโมไมล์ช่วยให้สมองผ่อนคลาย คลายความกังวล และยังมีพรหมิครับผมที่ช่วยบำรุงสมอง ช่วยให้ประสิทธิภาพในความจำของเราดีขึ้น และยังทำให้การนอนหลับของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ นี่ครับ Good Night ตัวช่วยของผม ตอนนี้ Good Night มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับทุกคนนะครับผม 3 กระปุกจากราคา 2,970 บาท คุณจ่ายเพียง 1,190 บาทเท่านั้น มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศและเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะครับ มาให้ Good Night ช่วยให้เราหน้าเด็กเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการดูแลตัวเองกันนะครับ
Real Elixir เพราะความสุขคือยาอายุวัฒนะ